สิ่งที่แบบตกใจมากตอนที่ไปถึงวันแรกก็คือตรงหน้า front นะมันไม่มีเก้าอี้ นี่คือแบบสิ่งที่แบบไม่ อะไรวะ เพิ่งรู้ว่าการเป็นพนักงาน front เนี่ยเขาไม่ได้นั่งกันเลย ยืนบนคัทชู9ถึง10 ชั่วโมงอะเออวันหนึ่งอะแบบใน shift การทำงานของเราอะไรอย่างเงี้ย เวลากินข้าวไปที่มันจะมีตลาดใกล้ๆ ตรงแถวแถวโรงแรม แล้วก็ไปกินข้าวที่ตลาด ตอนแรกๆยังไม่กล้าขึ้นไปกินข้าวบน canteen เพราะเราก็ยังไม่รู้จักใครที่เปลี่ยนชุดเปลี่ยนเสื้อผ้าอย่างเงี้ยเขาก็จะมีล็อกเกอร์ให้พนักงานไว้เก็บคงเก็บของเก็บสัมภาระของพนักงาน แค่ดูแขกทักทายแขกแค่นั้นเอง วันแรกคนมันร้อนแล้วก็กลับมานั่งในล็อกเกอร์ก็นั่งรอจนบ่ายโมง เราก็จะเข้างานอีกทีตอนบ่ายโมงบ่ายโมงตรงเราก็ต้องออกไปที่หน้า front เหมือนเดิม วันแรกมันไม่ได้ทำอะไรมาด้วยกันกับเพื่อนอยู่ แต่วันที่2กะหรือว่ารอบการทำงานเนี่ยมันจะไม่ตรงกันและเพื่อนเนี่ยก็จะได้ตอน shift เช้าก็คือ morning shift เขาเรียก ก็จะเริ่มที่7โมง อันนี้ของ trainee นะ7โมง7โมงนั่นหมายถึงว่าต้องเข้าไปยืน standby แล้วตอน7โมง7โมงเราต้องยืนสวัสดีค่ะสวยๆแบบนี้แล้วอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มันจะมีเข้าอีกทีตอน9โมงหรือบางคนก็คือตอนบ่ายโมง แรกๆเราอาจจะยังไม่ได้กล้าพูดเยอะ แต่ว่าพอเราทำงานไปสักช่วงระยะหนึ่งอาทิตย์หนึ่งหรือ 2 อาทิตย์เนี่ย เราก็จะเริ่มปรับตัวได้ เราก็จะเริ่มมีความกล้ากล้าฟาดกล้าชนมากขึ้น ยิ่งพอทำไปนานๆยิ่งแบบ รู้ช่องทางเริ่มรู้ลู่ทางมากขึ้น หน้าที่แรก ๆ เราก็จะเช็คอุณหภูมิแขก แนะนำให้แขกล้างเจลแอลกอฮอล์อีโปเนี่ยยื่นขอไปฝึกเป็น front แต่ว่าด้วยความโชคดีที่โรงแรมที่อีโปไปฝึกเนี่ย front กับ concierge เขา co กัน มีโอกาสได้เรียนงานของ concierge ด้วย งานของ concierge มันก็จะเป็นที่ที่อีโปยไปทำงานนะ มันก็จะเป็นงานส่งพัสดุแขก ส่งอาหารแขก การไปรับแขกตามจุดที่โรงแรมเขาจัดไว้ให้ คือที่โรงแรมจะมีรถตุ๊กๆ เอาไว้คอยรับส่งแขก เป็นแบบเป็น service ของทางโรงแรม แล้วก็ การโทรขึ้นไปหาแขกว่า มีของมาส่งการจองรถถ้าแขกจะใช้รถของโรงแรม เราก็ต้องมาทำการจองลงตารางลงเวลาให้แขก เป็น trainee ไม่ใช่ว่าจะสบายนะ มันก็ต้องทำเหมือนพนักงานเสมือนจริง แต่แค่พูดง่ายๆคือถ้าเราทำผิดพลาดอ่ะมันจะมี stand-in ไง คือเราไม่ได้รับตรงซะทุกอย่าง พี่ที่เขาคอยเป็น stand-in ให้เราคอยมารับให้เราสิ่งที่เราทำผิดพลาด เป็น front มันต้องทำอะไรเช็คอินเช็คเอาท์ได้ การเช็คอินเช็คเอาท์อ่ะ process นี้มันก็แค่แบบเออแขกมา ก็ถามว่าแขกจองมาหรือยัง ขอบัตรประชาชนแขก ขอพาสปอร์ตแขก แล้วก็อ่ะก็ติ๊กในระบบ แล้วก็อ่ะให้กุญแจแขก แขกก็ขึ้นห้องไป อันเนี้ยเป็นภาพที่หลายคนเข้าใจรวมถึงอีโปยด้วย ตอนแรกที่ยังไม่ได้ไปฝึกงานโรงแรม อีโปยก็เข้าใจแบบนี้ว่ามันจะไปยากอะไรวะ ก็แค่แบบเออ ก็ถ้ามีแขกมาก็เนี่ยแหละให้แขกขึ้นไปก็แค่นั้น แต่ในความเป็นจริงอะหน้างานจริงๆที่เราได้ไปสัมผัสมันไม่ใช่แบบนั้น ให้กุญแจแขกขึ้นห้องหรือแบบเซ็นตรงนี้ด้วยนะคะคุณผู้หญิงคุณผู้ชายเสร็จแล้วก็ส่งกระเป๋าให้แขกขึ้นห้อง มันเป็น process ที่เราทำกับแขก หลังจากแขกขึ้นห้องไปเนี่ยมันก็จะมี process ที่เราจะต้องเอามาลงระบบพวก Opera HMS จะเป็นระบบที่โรงแรมเขาใช้ในการบันทึกข้อมูลของแขกบันทึกต่างๆ นานา ไม่ว่าจะเป็นประวัติของแขก การใช้บริการในโรงแรม แล้วอีกสิ่งหนึ่งที่เป็นความรู้ใหม่อีปวยไม่เคยรู้มาก่อนว่า front เนี่ยต้องทำหน้าที่เกี่ยวกับการเงินด้วยอะใบบิลต่างๆอะพวกนี้หน้าที่ของ front คือต้องได้ทำอีปวยก็ได้เรียนรู้ process นี้มาด้วย การใช้การรูดบัตรเครดิต การกดเครื่องรูดบัตรเครดิตต่างๆนานาซึ่งเราไม่เคยรู้มาก่อน เรารู้แค่ว่าอ๋อใช้บัตรเครดิตจ่ายได้ค่ะ รูดบัตรได้ค่ะ เรารู้แค่นี้แต่ว่า process ของการรูดบัตรเราต้องดูอะไรบ้าง มันต้องมีอะไรบ้าง พอรูดเสร็จแล้วเราต้องคีย์สิ่งนี้เข้าระบบ มันต้องใช้อะไรบ้าง มันต้องดูตรงไหนบ้าง ต้องใช้เวลาในการเรียนรู้ระบบอะโรงแรมที่บอยไปทำเนี่ย คือเป็นโรงแรมที่เขาทำเป็นเหมือน service apartment น่ะ นี่ก็เป็นครั้งแรกที่อีปวยอะไปเจอว่าเป็นโรงแรมที่เขาถือ 2 ใบอนุญาต คือถือใบอนุญาตโรงแรมกับถือใบอนุญาตที่เป็น service apartment คือเราไปโรงแรมเนี่ยเราจะคุ้นชินกับว่าอ๋อถ้าแขกมาเช็คอิน แขกก็จะอยู่ประมาณยาวสุดอาจจะเป็น 1 เดือนหรือว่า 1 สัปดาห์ ปกติเราไปโรงแรมแล้วก็อยู่ 3-4 วัน หรือว่าวันเดียวแล้วก็เช็คเอาท์ออกแต่ที่ที่บอยไปทำคือแขกสามารถอยู่เป็นระยะยาวได้ก็คือ long stay เป็นปีอ่ะจะมีเรื่องของบิลผ้า เพราะว่าเรามีแขก long stay เนาะแขกเขาก็จะใช้บริการทางโรงแรม มันก็จะมีเรื่องของพวก welcome drink เป็นครั้งแรกที่ได้เสิร์ฟ welcome drink แขกน่าจะเป็นสัปดาห์แรกที่ไปทำงานเลย แล้วก็shift นั้นคือไม่มีเพื่อนตัวเองอยู่สักคน เพราะว่าตัวเองไปเป็นคนแรกของกะนั้น มีแขกมาเช็คอิน น่าจะเป็นแขก daily จำได้คร่าวๆ พี่ staff ก็บอกว่าหนูหนูไปเอา welcome drink มาเสิร์ฟแขก แล้วก็โอ้ได้ค่ะ เสิร์ฟน้ำแขกง่ายๆ คือเราแบบก็เคยเสิร์ฟน้ำอ่ะ มันเป็นเรื่องที่ง่ายมาก ทุกคนมันไม่ได้ยากอะไร แล้วก็เทแก้ว welcome drink เนี่ยมันอยู่แค่ตรงมืออีปวยตรงนี้ ชี้ตรงนี้นะอ่ะด้วยความคิดของเราเราคิดว่าแขกมาจากข้างนอกร้อนๆ แขกน่าจะหิวน้ำนี่คือความคิดของอีปวยอีปวยก็เลยแก้วมันอยู่ประมาณนี้ อีปวยก็เทให้แขกอย่างนี้เลยจ้ะ เกือบเต็มแก้ว เพราะคิดว่าถ้าแขกหิวน้ำเนี่ย ถ้าเทน้อยแขกจะกินไม่อิ่ม ก็จะเทให้แบบแขกเกือบเต็ม พอเอาไปเสิร์ฟเท่านั้นแหละทุกคน โอ้โห พี่ staff แบบมองหน้าแบบ หนูทำไมเสิร์ฟน้ำ welcome drink ทำไมเสิร์ฟขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย เราก็แบบ เฮ้ย ก็เสิร์ฟอย่างนี้ดีวะ เสิร์ฟน้ำให้คนอ่ะทำไมเสิร์ฟอะไรนิดเดียว คือการเสิร์ฟ welcome drink คือมันเสิร์ฟแค่แบบพอเป็นพิธีอะทุกคนเสิร์ฟให้มันดูแบบว่าเออมีน้ำให้แบบจิบเฉยๆมันไม่ต้องให้กินแบบ หายกระหายอะไรขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย แล้วอีกประเด็นหนึ่งที่อีโปยโปะก็คือ มันจะมีผ้าเย็นที่มันจะเป็นก้อนแบบก้อนกลมๆเหมือนลูกเม็ดลูกอมอะทุกคน แล้วเวลาเราเอาไปแบบใส่แก้วน้ำเงี้ย เราไปหย่อนลงแก้วน้ำมันจากก้อนกลมๆมันก็จะกลายเป็นแบบมันก็จะขยายตัวเป็นผ้าเย็นเอาไว้แบบให้แขกเช็ดมือเช็ดเหงื่อ อีโปยก็นึกว่าลูกอม ก็เอาใส่ถาด welcome drink เนี่ยไปเสิร์ฟแขกด้วย พี่เขาก็มองหน้าว่าเอาผ้ามาให้แขกทำไม เราก็แบบผ้าที่ไหนวะนี่มันลูกอมนี่หว่าเราก็คิดว่าด้วยความเป็นแบบ เราอะไทยบ้านอะเนาะแบบคือแบบไปที่ไหนอย่างเงี้ย คนเราอยู่กับตากับยายอย่างเงี้ย ก็จะชอบแบบมีลูกอมพกติดตัวเอาไว้อมไว้อย่างเงี้ยเราก็คิดว่าเออเนี่ยแขกมาก็ อมลูกอม กินกับน้ำเย็นๆที่เราเอาไปเสิร์ฟเออแขกน่าจะแบบเออสดชื่นขึ้นอะไรเงี้ยนี่คือความคิดเราไงเราไม่ได้สังเกตว่านั่นมันคือผ้าเช็ดมือเช็ดอะไรสักอย่าง พอไปเสิร์ฟปุ๊บพี่ staff สอนเต็มชั่วโมงอะพี่เขาแบบบอกเลยว่าแบบต้องเสิร์ฟแบบนั้นผ้ามันไม่ใช่ผ้าแบบอันนั้นอันนี้คือแบบเออรู้เรื่องรู้เรื่องเลยวันนั้น มันก็เป็นการเรียนรู้ของเราไป คือตอนนี้มาพูดมันดูแบบชิลๆนะ แต่ณสถานการณ์ตอนนั้นที่เราเจอแบบบางทีกูก็หน้าหลานะมึง หน้าแตกอยู่นะ คือแบบเราไม่รู้เรื่องไง เราก็ ทำด้วยความที่เราไม่รู้ แต่ว่ามันก็คือเป็นหนึ่งในการเรียนรู้ของเรา ฝึกได้สักประมาณแบบ2อาทิตย์อย่างเงี้ย หน้าที่ของเรามันก็จะเป็นกลายเป็น routine อีกหน้าที่หนึ่งก็คือแบบคอยรับโทรศัพท์แขกโทรลงมาจากห้องแขกมีปัญหาอะไรอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องจะ สิ่งสายแรกที่แขกจะได้คุยคือเคาน์เตอร์ front front ก็ต้องรับเรื่อง แอร์ห้องแขกไม่เย็นน้ำห้องแขก รั่วสมมุตินะสมมุติเออ front ก็ต้องรับเรื่องพอรับเรื่องเสร็จปุ๊บเราก็ต้องแจ้งไปให้พี่ช่างรู้ว่าอ๋อห้องนั้นห้องนี้มีปัญหาแบบนั้นแบบนี้พี่ช่างเขาจะได้ขึ้นไปแก้ไขปัญหาให้กับแขก นอกจากนี้ก็จะมีการรับโทรศัพท์จากสายนอก ซึ่งเป็นแขกในโรงแรมแหละที่โทรเข้ามาให้เอาตุ๊กๆไปรับเขาตามจุดต่างๆ เขาก็จะบอกแบบ location มาว่าให้ไปรับเขาตรงนี้ตรงนี้ เราก็จะไปบอกพี่ bell ให้พี่เขาไปรับแขกมา นอกจากนั้นก็เป็นการเอาอาหารขึ้นไปส่งแขก เพราะว่าที่โรงแรมที่บัวไปทำงานเนี่ยเขาไม่อนุญาตให้พี่ Grab พี่ Food หรือว่า พี่ต่างๆที่มาส่งอาหารเนี่ยขึ้นไปส่งให้แขกกับมือ ก็คือมีแค่2ทางคือแขกต้องลงมารับเอา หรือว่าให้เราเอาขึ้นไปส่งแขก มีการ walk around ก็คือการเดินตรวจความเรียบร้อยชั้น Facility ก็คือชั้น Facility ก็คือเป็นชั้นที่มีสิ่งอำนวยความสะดวกให้กับแขกภายในโรงแรม มีทำงานในออฟฟิศด้วยแบบในออฟฟิศ front ช่วงธันวาที่อีปวยไปฝึกงานเนี่ย คือเขามันเริ่มคลายช่วงต้นๆธันวาเนี่ยมันเริ่มคลายสถานการณ์ ก็จะมีอนุญาตให้การจัดงานปาร์ตี้จัดงานอีเวนต์เล็กๆน้อยๆก็จะมี ซึ่งทางโรงแรมเขาก็จะรับจัดงานปาร์ตี้ให้กับแขกด้วยไม่ว่าจะเป็นโอกาสอะไรต่างๆ ส่วนใหญ่อะที่จะเจอก็คือเป็น birthday party วันเกิด ก็โรงแรมก็จะมีธีมมาให้ เทรนนีอย่างเราทำหน้าที่อะไรไปตกแต่งห้อง และอีกเรื่องหนึ่งก็คือการปรับตัวในสิ่งแวดล้อมของการทำงานนะเนาะถือว่าเป็นอีกหนึ่งอย่างที่เป็นครูที่เราหาซื้อที่ไหนไม่ได้นะ นอกจากเราจะต้องไปเจอเองจากการฝึกงาน จริงอยู่คนไทยด้วยกัน แต่คนไทยด้วยกันมีหลายแบบ เราคิดว่ากูแน่ กูเก่ง กูเจอคนมาเยอะ คนมันก็จะไม่เหมือนกัน เราก็จะไม่เหมือนเขา เขาก็จะไม่เหมือนเราลักษณะนิสัย ทัศนคติ เทคนิคของอิโปยคืออะไร เราต้องปรับตัวให้ได้ เรียนรู้ให้เป็น สังเกตให้เป็น ความนอบน้อมมันคือสิ่งที่จะทำให้คนเอ็นดูเรา ซึ่งงานโรงแรมเนี่ย คนที่อยากจะไปฝึกทักษะที่เราจะได้ใช้มากๆ อีกหนึ่งทักษะก็คือการทำงานร่วมกันกับผู้อื่น อันนี้คือได้ใช้จริงๆ ทุกงานโรงแรมเนี่ยทำคนเดียวไม่ได้นะ เพราะว่า